เมตตาอัปปมัญญากรรมฐาน แผ่ความรักแผ่ความเมตตา พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าภิกษุทั้งหลายวัฏสงสารอันไม่มีเบื้องต้นทำกลางที่สุดนี้ ไม่มีสัตว์ใดจะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เราเลย ฝึกเมตตาขึ้นมา เมตตาอัปปมัญญาไม่มีเบื้องต้นไม่มีประมาณนะ ที่เราได้ยินสวดเมตัญจะสาพโลกาสมิงมานะสามภวเยอปริมาณังอุทังอโทจตริยันจะอาสัมภาทังจากมันว่าอย่างดอก ก็เป็นภาษาบาลี แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณเบื้องต้นเบื้องล่างเบื้องขวางขวาง อุทังอโทจติริยันจะเบื้องรอบๆแผ่ไป อานิสงส์แห่งเมตตานี่ มันจะเกิดขึ้นมาได้จะก่อนจะมีเมตตาต้องมีขันติมีความอดมีความทน สั่งปันได ก็หัดอดอดเว้างามๆอดสะกดใจไหวแผ่ความหักออกมาแทนดนดนเข้านานๆเข้าก็จะกลายเป็นมหาเมตตาขยายออกขยายออก อยู่กับใครก็ได้ เทวดาก็รัก คนก็รัก คนเฮานี่หักกันย้อนความดีความงาม ความปากความเบา คนว่า เว้าถือขอกินได้ง่ายถือบาทหายถามสื่อกับบ่ขาย อาตมาไปอยู่เมืองแขก บ่เอิดเนี่ยอยู่ในกินไปไสก็ได้ ลูกน้องพอวันหยุดเนี่ยโอ้ยให้คอยไปน้ำในท้อนไปทางไหน ไปให้หยังเนี่ยไปถือนี่แนวอยู่แนวกิน แขกก็คือกันกับในห้องเว้าถือขอค้นให้ค้นให้เต็มรถ มองม่วงมักแตง พอแล้วพอแล้วมันบอกเอาไปกินเอาไปกิน มันแพง เว้าถือขอมัน ยามมันหายเขาอย่าหายก็มัน ใส่ ยิ้มซ้ำมันจะเกิดความรักขันติโกเมตวาราภียัสสีสุขสีระวา ปิโยเทวมนุสสานังมนาโปโหติขันติโก ผู้มีความอดทน ผู้มีความเมตตาปราณี เป็นผู้มีศีลอันงดงามย่อมเป็นผู้เจริญด้วยยศด้วยความสุขเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดากับหักเทวดากับแห้งบ่ว่าแต่คน หัด กรรมฐานอันนี้หัดไว้